ค่ะเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตก็โพสต์ผ่าน Facebook นะคะว่าเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำเนเธอร์แลนด์เสรงธิดานะคะก็เป็นผู้ที่ไปยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการของกัมพูชาที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ICJ นะคะโดยได้ไปยื่นหนังสือดังกล่าวกับฟิลิปโกเดียนายทะเบียนศาลยุติธรรมระหว่างประเทศด้วยตัวเองเพื่อขอให้ศาลโลกเนี่ยหาหนทางช่วยแก้ไขปัญหาข้อพิพาทชายแดนในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาเมือนโต๊ดและก็ปราสาทตาควายรวมทั้งบริเวณมอมเบยนะคะก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็คือตรงช่องบกนั่นเองนะคะซึ่งสมเด็จฮุนเซนนะคะพ่อของนายกรัฐ ปัจจุบันแล้วก็เป็นประธานวุฒิสภาด้วยก็บอกว่าการที่กัมพูชาใช้ศาลโลกนั้นเป็นสันติวิธีไม่ใช่การรุกรานนะคะแม้ว่า ไทยเนี่ยอาจจะต้องการเผชิญหน้าทางการทหารแต่กัมพูชาเลือกสันติภาพอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กัมพูชาบอกนะคะแล้วก็สมเด็จฮุนเซนก็ยังพูดว่ากัมพูชามีศักยภาพในการรบไม่ได้ขาดแคลน แต่ไม่ต้องการสู้กับใครนะคะขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางฝั่งไทยเนี่ยก็น่าสนใจนะคะถ้าใครได้ ชมการแถลงข่าวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพูดยาวนะคะแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยก็แข็งขันเลยทีเดียวก็ท้วงนายกกัมพูชาว่าสื่อสารไม่มืออาชีพหรือว่าไม่ professional นะคะคุยหลังไมค์แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คุยไว้สร้างผลกระทบทั้งสองประเทศนะคะขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการแถลงข่าวนะคะตั้งแต่ทางทูตประสาทท่านอดีตทูตประสาทวินิจฉัยนะคะ ในฐานะฝ่ายไทยเป็นคณะกรรมาธิการ ICJ ฝ่ายไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่เคยรับรองแผนที่1:200,000นะคะแล้วก็บอกว่า กัมพูชาเนี่ยถูกห้ามคุยปม4พื้นที่พิพาทในวง JBC นะคะแต่ว่าไม่ได้มีการบันทึกการประชุมเพราะว่า เป็นการพูดในวงเล็กนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราดูการแถลงการรายงานข่าวของสื่อต่างประเทศเนาะคุณสังมาช่วงแรกเนี่ยการที่กัมพูชารุกหนักๆเนี่ยมันจะเป็นข่าว
ค่ะ อือฮึ
ต่างประเทศเนี่ยจะเป็นข่าวเทไปซับฝั่งกัมพูชาทั้งหมดแต่ล่าสุดเนี่ยพอฝ่ายไทยเนี่ยขยับขึ้นมาบ้างเนี่ยนะคะก็มีการรายงานที่อ้างอิงข่าวฝ่ายไทยนะคะอย่างเช่นกรณีของ สำนักข่าว AP เนี่ยก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยขู่ว่าจะแบนผลไม้ไทยนะคะตอนนี้ พื้นที่พรมแดนของทั้งสองประเทศเนี่ยยังเป็นประเด็นอยู่นะคะแล้วก็มีรายการรายงานทั้งสองฝ่ายส่วนอัลจาซีรานั้นเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยผักผลไม้ของไทยเนี่ยกลายเป็นเหมือนคล้ายๆถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะคะเป็นจุดที่เป็น ประเด็นระหว่างการขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็ในพาดหัวรองเนี่ยบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ยบอกว่าปฏิเสธที่จะถูกบูลลี่นะคะ ไทย PM refuse to be bullied ขณะที่การปะทะการความขัดแย้งระหว่างพรมแดนของทั้งสองชาติเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะตอนนี้สิ่งที่ในสื่อต่างชาติได้ความสนใจก็เป็นกรณีการปิดด่านชายแดนซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ย ทางฮุนเซนเนี่ยก็ขู่นะคะบอกว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่เปิดทางไม่เปิดด่านปกติเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาก็จะปิดถูกปิดทุกด่านนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คงต้องดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าในมูลค่าการค้าชายแดนเนี่ยต้องบอกว่าสองชาติเนี่ยมีมูลค่าระหว่างกันเนี่ยสูงเมื่อวานคุณสังมาก็เล่าให้ฟังแล้วนะคะถ้าภาพรวมเฉพาะปี 67 เนี่ยมูลค่าการค้ารวมเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี
ค่ะ
66 เนี่ย 7.19 7.91% นะคะอยู่ที่ประมาณ 174,000 ล้านเราส่งออกไป 140,000 กว่าล้านนะคะนำเข้า 32,000 ล้านแล้วก็ดุลการค้าที่เราได้เนี่ยก็อยู่ที่ 109,000 ล้านนะคะเมื่อวานนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็เชิญเอกอัครราชทูตทั่วโลกประจำประเทศไทยนะคะก็พูดถึงความพยายามของประเทศไทยเนี่ยนะคะที่พยายามแก้ไขความขัดแย้งต่างๆนะคะแล้วก็ได้ให้ท่านอดีตทูตประสาทวินิจฉัยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาเนี่ยรวมทั้งอธิบดีกรมสนธิสัญญาอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเนี่ยได้ชี้แจงด้วยซึ่งใจความสำคัญเนี่ยก็เป็นการสรุปผลการประชุม JPC ว่าประเทศไทยไม่รับหลักการนำประเด็น4พื้นที่พิพาทเข้าสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะคะเพราะว่าทางการไทยเนี่ยทำไปเพื่อป้องกันตัวและเป็นไปตามหลักการสากลรวมทั้งย้ำว่าไทยยึดมั่นในการใช้กลไกทวิภาคีเพื่อแก้ปัญหาเขตแดนด้วยความจริงใจและก็บริสุทธิ์ใจค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณสังมาอาจจะต้อง เรื่องข่าวก็ต้อง
อืม
ติดตามนะคะเพราะว่าเมื่อวานมันมีรายงานข่าวใช่ไหมคะว่ามีระเบิดเนาะเสียงระเบิดตรงบริเวณช่องจอมแต่เอาเข้าจริงเนี่ยคุณสังมาเป็นหนุ่มกัมพูชาที่เขาขับรถแบ็คโฮเคลียร์พื้นที่หลังคาสิโนฝั่งกัมพูชาแล้วก็เจอระเบิดก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บไม่ได้เป็นเรื่องของการปะทะกันทั้งสิ้นนะคะตอนนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญต่างๆด้านความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่า
ใช่ใช่ อือหือ อือหือ
กัมพูชามีสิทธิ์ฟ้องฝ่ายเดียวเต็มที่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะเป็นแค่แถลงการความเห็นของศาลโลกโดยไม่มีการบันทึกเลขคดีในสารบบนะคะส่วนประเทศไทยเนี่ยต้องทำอย่างแข็งขันแบบที่ทำเมื่อวานนี้ละค่ะนะคะทุกฝ่าย
อืม ค่ะ
แล้วก็ตีแผ่ต่อสาธารณะให้ประชาคมโลกรู้ว่ากัมพูชานั้นมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ในการละเมิดข้อตกลงทวิภาคีเพราะว่าข้อตกลงทวิความตกลงการเจรจาทวิภาคีแบบ JBC มันยังเดินไปได้ไงนะคะก็
อืม อืม
อย่าไปตกหลุมพรางการยั่วยุต่างๆที่จะทำให้เกิดปัญหาบานปลายจนกระทั่งเกิดการปะทะกันอีกเพราะว่าถึงแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้นานาชาติหรือประเทศอื่นๆเข้ามาไกล่เกลี่ยซึ่งนั่นก็จะกดดันให้ไทยต้องยอมรับเขตศาลโลกเราต้องนิ่งมากๆนะคะคือไม่ใช่นิ่งเราต้องเรียกว่ามีสติแล้วก็เดินเกมให้เรียกว่าฉลาดมากที่สุดนะคะ